สวัสดีครับ เราจะปกป้องบัญชีของเรานะครับ ไม่ให้ใครเข้ามานะครับ ได้ดียิ่งขึ้นด้วยการยืนยันแบบ2ขั้นตอนครับ จาก Google ครับวิธีทำก็คือ พิมพ์คำว่ายืนยันนะครับ ยืนยัน2ขั้นตอน Google นะครับ แล้วก็เคาะ Enter ครับ จากนั้นเข้ามาที่การยืนยันนะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่การยืนยันแบบ2ขั้นตอนของ Google ครับ คลิกไปเลยครับ จากนั้นก็มาอ่านข้อมูลก่อนนะครับ ผมได้อ่านแล้วก็โอเคครับ ดีมากครับ เพราะมันจะปลอดภัยครับ จะยืนยันรหัสจากโทรศัพท์ด้วยนะครับ คลิกเริ่มต้นใช้งานครับ หลังจากคลิกเริ่มต้นใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เริ่มการตั้งค่านะครับ อ่านก่อนนะครับ เรียนรู้เพิ่มเติมอ่านตรงนี้ครับตรงนี้ผมก็จะเริ่มการตั้งค่า อันดับหนึ่งครับเบอร์โทรศัพท์ครับ มันจะมี4ขั้นตอนนะครับ เราควรส่งรหัสไปที่โทรศัพท์เครื่องใด ผู้ย่อนจะส่งรหัสตัวเลขไปยังโทรศัพท์ของคุณเมื่อใดก็ตามที่คุณลงชื่อเข้าใช้จาก COMPUTER หรืออุปกรณ์ที่ไม่น่าเชื่อถือ ที่ไม่ใช่ชื่อของเรานะหรือจะเครื่องของเราก็สามารถทำได้ ทำให้มันไม่น่าไว้ใจไปทั้งหมด หมายเลขโทรศัพท์ก็คือเราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราไปนะครับ เราควรส่งรหัสให้คุณอย่างไร ถ้าข้อความก็จะส่งมาทาง SMS เข้ามาเบอร์มือถือเบอร์นี้เบอร์ที่คุณเขียน ไว้นะครับ ก็จะส่งข้อความ SMS เข้ามาแล้วก็กรอกรหัสผ่านเข้าไปครับก็เป็นว่าเข้าได้ แต่ผมจะใช้แบบโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ก็คือเสียงครับ อันนี้ผมจะส่งแบบเสียง ถ้านี้ส่งแบบ SMS จากนั้นก็คลิกส่งรหัสครับ หลังจากคลิกส่งรหัสเสร็จก็จะมีข้อความเสียงมาแล้วนะครับ มีโทรศัพท์เข้ามานะครับ จากนั้นก็ทำการเปิดเสียงครับโทรศัพท์
สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณที่ใช้การยืนยันทางโทรศัพท์ของ Google โปรดทราบว่าคุณไม่ควรเปิดเผยรหัสนี้กับผู้อื่น และจะไม่มีทีมงานจาก Google ขอรหัสนี้ รหัสของคุณคือ 23591 0 อีกครั้ง รหัสของคุณคือ 23591 0 สวัสดี
จากนั้นก็คลิกยืนยันครับ เป็นว่าใช้ได้ครับ เข้ามาได้นะครับ ก็ผ่านครับ ก็เขียนว่าเชื่อถือนะครับ COMPUTER เครื่องนี้หรือไม่ เครื่องนี้ก็ไม่น่าเชื่อถือครับ เพราะอาจจะมีคนเข้ามาเล่นได้นะ คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกว่าไม่น่าเชื่อถือนะครับ ไม่เชื่อถือ COMPUTER เครื่องนี้ เราไม่เชื่อถืออะไรกันทั้งสิ้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยที่สุดครับ จากนั้นก็เปิดการยืนยันแบบ2ขั้นตอนครับ อะไร คุณจะถูกขอให้ป้อนรหัสนะครับ เฉพาะเมื่อคุณลงชื่อเข้าใช้ได้เฉพาะชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีนะครับ Gmail ของเรานะครับ ของคุณจาก COMPUTER หรืออุปกรณ์ที่ไม่น่าเชื่อถือ ถ้าคุณทำโทรศัพท์หาย คุณสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์ที่เชื่อมโยงในการตั้งค่าบัญชีได้เสมอนะครับ คุณสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์ที่เชื่อมโยงในการตั้งค่าบัญชีได้เสมอนะครับ จากนั้นก็ทำการยืนยันครับ ในขั้นตอนที่4เลยครับ จากนั้นก็คลิกยืนยันครับ ก็จะมานะครับรหัสยืนยันนะครับสถานะการเปิดยืนยันขั้นตอนเปิดนะครับปกป้องบัญชีของคุณตั้งแต่วันที่ 13 กันยายน 2015 ของผม 14 นะครับ มันเวลาประเทศไทยกับต่างประเทศไม่เหมือนกันเวลาต่างประเทศยังเป็นวันที่ 13 อยู่เลยหมายเลขโทรศัพท์หลักของเรา ตัวเรื่องนะครับหมายเลขโทรศัพท์สำรองครับผมจะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์สำรองนะครับผมจะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์สำรองคลิกครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้ครับเลือกประเทศไทยครับ จากนั้นก็คลิกประเทศไทยครับ สังเกตจะใช้เบอร์โทรศัพท์จะขึ้นด้วย 66 นะครับแทนเลข 0 ครับ แต่เราไม่สนใจครับเราใส่เลข 0 เพราะว่าจะแปลให้อัตโนมัติครับเขามีความฉลาดสูงครับ หลังจากคลิกประเทศไทยเสร็จแล้วเราก็พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ที่จะทำสำรองนะครับก็ตรวจสอบเบอร์นะครับ และที่สำคัญครับไม่ต้องเว้นวรรคครับจากนั้นก็เอาข้อความก็ส่ง SMS ครับผมจะเอาเสียงก็ส่งโทรศัพท์ครับ ให้เป็นเสียงมาครับ ส่งโทรศัพท์เหมือนกันแต่อันนี้เป็นข้อความอันนี้เป็นเสียง เราถือว่ารหัสใช้งานได้ ต้องตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าใช้ได้จริงหรือไม่นะครับสำหรับเบอร์ที่เราใส่ผิดหรือเปล่า จากนั้นก็คลิกส่งรหัสครับ เขาก็จะทำการโทรศัพท์เข้ามา เราก็จะต้องกรอกรหัสที่เป็น แล้วก็ทำการรับโทรศัพท์ แล้วก็เปิดเสียงโทรศัพท์
สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณที่ใช้การยืนยันทางโทรศัพท์ของ Google โปรดทราบว่าคุณไม่ควรเปิดเผยรหัสนี้กับผู้อื่น และจะไม่มีทีมงานจาก Google ขอรหัสนี้ รหัสของคุณคือ 4 5 3 0 2 4 อีกครั้ง รหัสของคุณคือ 4 5 3 0 2 4 สวัสดี
จากนั้นก็คลิกทดสอบรหัสครับ เขาเขียนว่ารหัสได้รับการยอมรับแสดงว่าถูกต้องครับ แล้วก็คลิกบันทึกเลยครับ เราก็จะมีรหัสสำรองเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ป้อนรหัสของเรานะครับ แล้วเราคลิกลงชื่อเข้าใช้ครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าอะไรครับตรวจสอบให้แน่ใจว่าการตั้งค่าต่างๆของคุณเป็นปัจจุบันนะครับ เนื่องจากคุณได้เลือกใช้ความปลอดภัยในระดับที่สูงขึ้นจากการยืนยันแบบ2ขั้นตอน เราจึงจำเป็นนะครับต้องตรวจสอบให้แน่ใจเป็นระยะระยะว่าการตั้งค่าของคุณถูกต้อง โดยปกติแล้วคุณจะได้รับรหัสยืนยันจากหมายเลขนี้ครับ หมายเลขหลักของเราครับ เพิ่มก็จะว่าเราก็จะบอกว่าเราทำวันที่เท่าไหร่ด้วยนะครับ โทรศัพท์สำรองก็คือเบอร์นี้นะครับ เพิ่มเมื่อไหร่ครับทำเมื่อวันที่ นี่ครับ13 มิถุนายน 2015 ครับ รหัสสำรองอันนี้นะไม่ได้พิมพ์รหัสหรือดาวน์โหลดรหัสสำรองนะครับ ตรงนี้คืออะไรครับ อันนี้ก็คือเราขอแนะนำให้คุณเพิ่มรหัสหรือดาวน์โหลดรหัสสำรองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเดินทางหรือมีปัญหาในการรับรหัส เราเกิดโทรศัพท์เสียหรืออะไรนะครับเราก็สามารถเข้าใช้งานได้นะครับโดยการ รหัสสำรองนี้ครับ เราจะทำยังไงครับเราก็ต้องอัปเดตนะ ในกรณีที่เราเดินทางไปที่ที่เราไม่สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ได้นะครับ เราก็สามารถเก็บสำรองข้อมูลไปได้ครับ เพื่อจะเข้ารหัสนะครับเป็น2ชั้นเหมือนเดิม คลิกอัปเดตทันทีครับ เพื่อที่จะอัปเดตทันทีเพื่อที่จะแก้ไขรหัสเพื่อที่จะทำรหัสอะไรต่างๆนะครับ เพื่อแก้ไขหรืออะไรนะครับ นี่ครับ นี่เราก็แก้ไขเบอร์ได้นะครับ หรือจะเอาออกก็ได้นะครับ เพิ่มหมายเลขก็ยังได้นะครับ อันนี้ก็หมายเลขโทรศัพท์หลักแก้ไขได้นะครับส่งรหัสทางโทรศัพท์ SMS ตรงนี้ก็แก้ไขได้นะครับเอา SMS ก็คลิกตรงนี้ครับแล้วก็แก้ไขครับ อันนี้หมายเลขโทรศัพท์สำรองนะครับแก้ไขนำออกได้ครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ก็เพิ่มอีกได้นะครับสำรองได้เยอะๆครับคลิกเข้าไปก็เพิ่มได้อีก อันนี้รหัสสำรองครับในกรณีที่ไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้ เราก็พิมพ์หรือดาวน์โหลดคลิกครับ อันนี้เราไม่จำเป็นจะต้องรับโทรศัพท์จากตรงนี้แล้วนะครับเพราะเราสามารถ ใช้รหัส ตรงนี้นะครับไปใช้ได้แทน ไอ้แบบโทรศัพท์นะครับ แทนไอ้ที่ส่งมาทางโทรศัพท์ครับ จากนั้นเราก็คลิกสร้างรหัสใหม่ตรงนี้ครับ หลังจากคลิกสร้างรหัสเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกบันทึกเป็นไฟล์ข้อความครับ เป็นไฟล์เลยนะเป็นไฟล์ข้อความนะครับเราคลิกครับบันทึกเป็นไฟล์ข้อความเขาก็จะดาวน์โหลดเข้ามาใน COMPUTER ของเราครับ คลิกแสดงการดาวน์โหลดครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ Backup Code ครับคลิกแสดงไฟล์ที่ดาวน์โหลด Backup Code นะครับ ของเรานะครับ คลิกแสดงไฟล์ดาวน์โหลดครับมันก็จะมาในนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้ามาครับแล้วก็มีรหัสให้เราใช้ทั้งหมด10ชุดครับ แต่ละชุดจะใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ คือแต่ละชุดนะครับจะใช้ได้ครั้งเดียวนะครับในทั้งหมด1 ถึง 10ชุดครับ แต่ละชุดนะครับอย่างนี้นะครับ ให้ Copy นะครับให้ Copy ตรงนี้นะครับ ไปวางไว้ ไปเข้ารหัสแบบ2ชั้นตอนที่ว่าส่งโทรศัพท์นะครับ ให้ Copy ตรงนี้ไปวางไว้เลยครับ หลังจากวางปุ๊บมันก็จะสามารถเข้าไปใน บัญชีของเราได้นั่นเองครับแต่ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ สมมติใช้ครั้งเดียวก็ต้องใช้ตัวอื่นนะครับ ใช้ได้ครั้งเดียวครั้งเดียวทุกตัวครับ แต่เราไม่ใช้นะครับเราก็ต้องลบทิ้งไปนะครับ เพราะว่าเก็บไว้มันก็จะเป็นอันตรายกับเราได้นะครับคือเขาสามารถมาเอา backup code ไปใส่ได้นะเราก็ควรจะลบทิ้งไปเลยดีกว่าครับไม่ใช้ก็ลบทิ้งไปเลยครับ ไม่งั้นเขาจะเข้าได้นะ และต้องเข้าไปลบในถังขยะด้วยนะครับ ไม่งั้นเขาไปหาในถังขยะก็จะเข้าได้อีกยุ่งเลยนะครับเดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเราลบทิ้งอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูสักครั้งครับเดี๋ยว คลิกที่ตรงนี้นะครับ เราก็สร้างรหัสใหม่ครับ สร้างรหัสใหม่ จากนั้นก็เข้ามาใหม่ครับบันทึกเป็นไฟล์นะผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับเพื่ออะไรครับเดี๋ยวจะแสดงให้ดู คลิกมาตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาตรงนี้ เราได้ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สอบสำรองก็เรียบร้อยทุกอย่างก็ใช้ได้นะครับคุณมี10รหัสที่ไม่ได้ใช้นะครับเห็นไหมครับเขาจะบอกเลยว่าเราทำ10รหัสขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ต้องลบทิ้งนะครับไม่ควรเก็บไว้ แสดงรหัสสำรอง แสดงให้ดูก็จะแสดงให้ดู ก็จะขึ้นมานี่รหัสสำรองของเรา ดังนั้นก็ไม่เราก็กลับไปที่เดิมครับจากนั้นก็ไปที่ COMPUTER ที่ต้องลงทะเบียนที่อะไรนะที่ลงทะเบียน ลงทะเบียนก็หมายถึงว่าไม่ต้องใช้รหัส2ชั้นนะครับก็คือเป็นชั้นเดียว ในเฉพาะคอมเครื่องนั้น แต่ถ้าเป็นคอมเครื่องอื่นที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ ก็จะต้องยืนยันทางโทรศัพท์เหมือนเดิมครับ ที่ COMPUTER นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียน COMPUTER เครื่องนี้ผมไม่ลงนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยสูงขึ้นไปอีก ลงทะเบียนแล้วก็คลิกตรงนี้ครับเพื่อจะไม่ต้องลง2ชั้นนะครับ คือลงชั้นเดียวเพื่อความสะดวกแต่ก็ความปลอดภัยก็น้อยลงครับ COMPUTER ที่ลงทะเบียนเครื่องอื่น หากต้องการ ก่อนหน้านี้คุณได้เลือกที่จะไม่ให้เราสามารถยืนยันใน COMPUTER เครื่องอื่น คุณสามารถรีเซ็ตการเลือกได้ที่นี่ใช้ตัวเลือกนี้เพื่อให้ COMPUTER ทุกเครื่องถามรหัสยืนยัน ของคุณ เมื่อคุณลงชื่อเข้าใช้ เราก็ลองคลิกเข้าไปดูครับเปลี่ยนการตั้งค่าดูครับ รหัสบนเครื่อง บน COMPUTER เครื่องอื่นคุณสามารถเลือกที่จะบังคับใช้รหัสบน COMPUTER เครื่องอื่นทั้งหมดได้อีกครั้ง ไม่รวมเครื่องนี้ คุณจะต้องลงชื่อเข้าใช้บน COMPUTER เหล่านี้อีกครั้ง อย่าลืมว่าคุณจะต้องใช้โทรศัพท์หรือตัวเลือกสำรองเพื่อรับรหัสยืนยันของคุณ อะไรนะจำเป็นต้องมีรหัส ให้รหัสบน COMPUTER เครื่องอื่น ทุกเครื่องจำเป็นต้องมีรหัสหมดครับ เมื่อกี้เรามาที่นี่ COMPUTER ที่อะไรนะ COMPUTER ให้ยืนยันด้วยโทรศัพท์ทุกครั้งเลยนะ COMPUTER ลงทะเบียนเครื่องอื่น หากก่อนหน้านี้คุณได้เลือกที่จะไม่ให้เราถามรหัสยืนยันใน COMPUTER เครื่องอื่นคุณสามารถรีเซ็ตการเลือกได้ที่นี่ใช้ตัวเลือกนี้เพื่อให้ COMPUTER ทุกเครื่องถามรหัสยืนยันเมื่อคุณลงชื่อเข้าใช้ ที่เปลี่ยนการตั้งค่าเมื่อกี้เราก็เขียน จำเป็นต้องมีรหัสเราก็คลิกไปครับเมื่อกี้เราก็คลิกแล้วนะ COMPUTER ที่ลงทะเบียน เขาจะแสดงว่าไงครับเขาจะเขียนว่าเปลี่ยนการตั้งค่าแสดงว่าเราได้ จำเป็นต้องมีรหัสเรียบร้อยแล้วเราคิดจำเป็นต้องมีรหัส เขาก็เลยคลิกขึ้นมาเป็นคำว่าเปลี่ยนการตั้งค่า หมายความว่า COMPUTER ที่ลงทะเบียนนะครับไม่ใช่ COMPUTER ทั่วๆไปนะครับ COMPUTER ที่เราลงทะเบียนเครื่องอื่น ถ้าเราลงทะเบียนปุ๊บเนี่ย เราก็จะให้เขา2ชั้นก็ได้หรือไม่2ชั้นก็ได้หรือปกติก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าไม่ได้ลงทะเบียนก็จะต้องเป็น2ชั้นตลอดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มีลงทะเบียนสักเครื่องเลยนะครับ แม้แต่เครื่องที่เล่นเองนี่ก็ไม่ได้ลงทะเบียนครับก็หมายถึงว่าต้อง2ชั้นตลอดเวลาข้อสำคัญคือไม่เสียเงินครับ เมื่อเขาส่งรหัสเสียงมาหรือส่ง SMS มาเราไม่เสียเงินนะครับ ไม่เสียเงินก็เอาแบบปลอดภัยครับให้มันผ่านตลอดเราก็ต้องใช้โทรศัพท์ตลอดครับ อันนี้เปิดนะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้คีย์ความปลอดภัยครับคลิกดูครับคืออะไรครับคีย์ความปลอดภัยเป็นอุปกรณ์ทางกายภาพที่ทำให้การลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google ปลอดภัยมากขึ้นเมื่อลงทะเบียนคีย์ความปลอดภัย แล้วคุณสามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลย ใส่คีย์ความปลอดภัยแทนการพิมพ์รหัสยืนยันคุณไม่ได้ลงทะเบียนคีย์ความปลอดภัยใดๆไว้ในขณะนี้เพิ่มคีย์ความปลอดภัยไหมครับใส่ไว้ในอะไรนะ USB นะครับแฟลชไดรฟ์นะครับเพิ่มคีย์ความปลอดภัยลองดูสิครับว่าคืออะไร เพิ่มคีย์ความปลอดภัยหน่อยนะผู้ใช้การยืนยันแบบ2ขั้นตอนนะครับคุณสามารถเพิ่มคีย์ความปลอดภัยลงในบัญชี Google เพื่อทำให้ขั้นตอนการลงชื่อเข้าใช้ง่ายและปลอดภัยขึ้น ทำได้ดังต่อไปนี้โปรดตรวจสอบว่าคุณมีคีย์ความปลอดภัยอยู่กับตัว ไม่มีคีย์ความปลอดภัยเรียนรู้เพิ่มเติมก็ต้องไปเรียนรู้ก่อนครับ นำคีย์ความปลอดภัยออกหากใส่ไว้แล้ว คลิกลงทะเบียนและเสียบคีย์ความปลอดภัยลงในพอร์ต USB หากคีย์ความปลอดภัยมีปุ่มหรือดิสสีทอง ให้แตะปุ่มหรือดิสดังกล่าว หากพบปัญหาหมายความว่าเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ของเราก็ได้ครับ อันนี้ไม่ทำดีกว่า นี้ผมจะลองออกนะครับ ลองออกจาก ระบบครับ แล้วก็คลิกลงชื่อเข้าใช้ใหม่ครับดูว่าจะสองขั้นตอนหรือไม่นะครับจากนั้นก็คลิก อีเมลครับ จากนั้นก็พิมพ์รหัสผ่านครับ จากนั้นลงชื่อเข้าใช้ครับ เห็นไหมครับป้อมรหัสอีกแล้วครับ เป็น ความปลอดภัยสูงสุดเลยนะครับและที่สำคัญไม่เสียเงินครับ มาแล้วครับ กดเสียงครับ
สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณที่ใช้การยืนยันทางโทรศัพท์ของ Google โปรดทราบว่าคุณไม่ควรเปิดเผยรหัสนี้กับผู้อื่น และจะไม่มีทีมงานจาก Google ขอรหัสนี้ รหัสของคุณคือ 9 5 0 3 7 0อีกครั้งรหัสของคุณคือ 9 5 0 3 7 0 สวัสดี
จากนั้นก็คลิกยืนยันครับ ก็คลิกยืนยันนี่นะก็ผ่านเลยนะครับ แต่ทีนี้ผมจะไม่ใช้รหัสนี้ก็ได้ไหมครับก็ได้นะครับเราใช้รหัสที่เราเก็บไว้ตะกี้นะครับ ไปที่ดาวน์โหลดครับ ไปที่ดาวน์โหลดเลยครับดาวน์โหลดนะคลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ มันอยู่ตรงไหนครับนี่ครับ backup code นะครับ เราก็แต่ละชุดนะครับจะใช้ได้ครั้งเดียวนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ Copy มานะครับ Ctrl C นะครับจากนั้นก็ไปวางไว้ใน นะครับวางแทนนะครับเราไม่ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เราใช้ของเราก็ได้นะครับตัวเราสมมติว่าเราเสียพอดี ใช้ตัวนี้แทนที่ยืนยันครับก็เข้าได้เหมือนกันครับ แต่ใช้ได้ครั้งเดียวนะแต่ละรหัสนะครับเห็นไหมครับ พูดมากนะครับและที่สำคัญคือฟรีครับสุดยอดครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ